คุณเคยสงสัยไหมว่า ในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบอะไรคือสิ่งที่เราอาจไม่เคยเห็น เมื่อความรักกลายเป็นกับดักที่ไม่อาจหลุดพ้นเรื่องราวของแอดีอา จะทำให้คุณต้องทบทวนทุกการตัดสินใจในความรักและชีวิต ติดตามจนถึงตอนจบ เพราะความจริงที่คุณไม่เคยรู้อาจทำให้คุณตกตะลึง คืนหนึ่งในเมืองลอสแองเจลิสเสียงฝน กระทบกับกระจกดังอยู่ในอากาศเงียบสงัด จนรู้สึกถึงความเย็นในอากาศที่แผ่ไปทั่ว ในบ้านเงียบๆแห่งหนึ่งเพียงแค่สี่กำแพง และแสงไฟจากหลอดไฟที่ส่องสว่างอย่างเบามืด แอดีอาชาบานีหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีถูกพบในสภาพที่ไม่สามารถรับได้ เธอเป็นนักแสดงที่กำลังเริ่มต้นชีวิตในวงการมีความฝันที่ยังไม่สำเร็จ แต่ในคืนวันนั้นเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนหน้านั้นเธอได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าอเล็ก เป็นชายที่ดูดีพูดจาไพเราะ และเข้ากับคนได้ดี แต่ในคืนนั้นความจริงกลับแตกต่างออกไป ห้องของแอดีอาเต็มไปด้วยความมืดมิดเสียงฝนยังคงกระทบกับกระจก มันเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความเงียบ และความรู้สึกไม่สบายใจที่เริ่มแผ่กระจายไปทั่วทุกมุมห้อง เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น และในขณะนั้นเธอรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้น มันคือเสียงของความรู้สึกที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แอดีอาพยายามรับโทรศัพท์ แต่สายโทรศัพท์นั้นก็หยุดไปในทันที ความรู้สึกของเธอแปรเปลี่ยนจากความสงบไปเป็นความวิตกกังวล เหมือนบางสิ่งกำลังซ่อนอยู่ในความมืด และมันกำลังเฝ้าดูเธออยู่ ห้องที่เคยเต็มไปด้วยแสงในตอนกลางวันกลับกลาย เป็นสถานที่ที่เย็นเฉียบและไม่เป็นมิตร แอดีอารู้สึกถึงความกลัวที่เข้ามาหาเธอจากทุกทิศทาง เธอเดินไปที่ประตูบ้านที่ปิดสนิทแล้วเปิดมันออก ลมเย็นพัดเข้ามาในห้อง เสียงฝนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าเสียงนั้นกำลังบอกอะไรบางอย่าง แต่ในคืนที่ฝนตกหนักนั้น ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าอันตรายกำลังจะมาถึง แอดีอามองออกไปนอกหน้าต่าง แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับเป็นแค่ความมืด สายตาของเธอมองไปยังถนนที่ว่างเปล่า เธอไม่รู้ว่าอะไรหรือใครกำลังรออยู่ในเงามืดนั้น นั่นคือช่วงเวลาที่ความรู้สึกทั้งหลายเริ่มทะลักไปจนเกือบจะทำให้เธอหายใจไม่ออก เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากเธอ ท่ามกลางความมืดนั้นเองเธอได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่าง มันไม่ใช่เสียงฝีเท้าที่เธอคุ้นเคย แต่เสียงนั้นชัดเจนและใกล้เข้ามา เสียงมันเริ่มดังขึ้นทีละน้อยจนในที่สุด เธอรู้สึกได้ถึงการกดดันที่เพิ่มขึ้น และในวินาทีนั้นเองความเงียบของคืนนั้นก็ถูกทำลาย เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากห้องนั่งเล่น เสียงที่ทำให้หัวใจของทุกคนที่ได้ยินต้องหยุดเต้น ทันใดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบลง เหมือนกับว่าเวลาหยุดเคลื่อนไป ในความมืดนั้นเธอก็หายไป และหลังจากคืนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแอดีอา จนกระทั่งการค้นหาหยุดลงในสถานที่ที่ไม่น่าเชื่อ และความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ก็ค่อยๆถูกเปิดเผยออกมา เมื่อการค้นหายังคงดำเนินต่อไปทีมตำรวจเริ่มจับสัญญาณบางอย่างได้จากหลักฐานที่ถูกทิ้งไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจมากที่สุด คือการค้นพบภาพถ่ายที่บันทึกไว้จากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง ภาพนั้นแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวที่ไม่ธรรมดา แอดีอาเดินออกมาจากบ้านของเธอในเวลาเกือบเที่ยงคืน การเดินของเธอไม่เหมือนการเดินของคนปกติ มันเต็มไปด้วยความรีบร้อนและความหวาดกลัว สิ่งที่เธอกำลังหนีจากนั้นคือสิ่งที่ไม่มีใครเคยคาดคิด ในเวลานั้นเองความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดก็เริ่มจะเผยตัวออกมา ชายที่ชื่อว่าอเล็กคนที่เธอเคยไว้ใจ เขากลับเป็นคนที่ซ่อนความลับใหญ่ไว้ภายในตัว หลังจากการสอบสวนอย่างละเอียด ตำรวจพบหลักฐานที่น่าสะพรึงกลัว อเล็กมีประวัติการกระทำผิด และเคยถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมมาก่อน แต่เขาก็หลบหนีจากคดีไปได้หลายครั้ง ในวันนั้นเขากลับมาเพื่อทำสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นการจบสิ้น เมื่อคำสารภาพจากเขาถูกเปิดเผยออกมา มันทำให้ทุกคนในห้องสอบสวนถึงกับหยุดหายใจ ผมแค่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป เขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง การกระทำของเขาไม่ใช่แค่การฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง แต่มันคือการทำลายชีวิตของคนที่เขาเคยรัก ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถูกเผยแพร่ให้สาธารณชนเห็น แสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาสุดท้ายของแอดีอาร์ ก่อนที่ทุกอย่างจะหายไปในความมืด เสียงกรีดร้องของเธอยังคงดังอยู่ในหัวของคนที่ได้ยิน และในที่สุดเรื่องราวของแอดีอา ชาบานีก็ได้ถูกเปิดเผยออกมา แต่คำถามที่ยังค้างคาใจทุกคนคือ ทำไมคนที่เธอไว้ใจถึงได้กลายเป็นผู้ที่ทำลายชีวิตของเธอ คำตอบของคำถามนี้คงไม่มีวันชัดเจนเต็มที่ จนกว่าจะมีคนที่สามารถเจาะลึกความมืดนั้นจนถึงที่สุด การสอบสวนยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ตำรวจพบหลักฐานเพิ่มเติมที่ชี้ให้เห็นถึงความลับที่อเล็กพยายามซ่อนอยู่ มีข้อความที่เขาส่งไปหาคนอื่นๆ ก่อนวันที่แอดีอาจจะหายไปข้อความที่เต็มไปด้วยการควบคุม และความกดดันที่เขามีต่อเธอ เธอไม่สามารถหนีไปจากฉันได้ ข้อความหนึ่งในโทรศัพท์ของเขาอ่าน และในระหว่างที่เขาอยู่ในห้องขังเขาก็เริ่มพูดถึงเรื่องราวที่ถูกซ่อนอยู่ในจิตใจของเขามานานหลายปี มันเป็นเพราะเธอทำให้ฉันรู้สึกไร้ค่า เขากล่าวด้วยความเจ็บปวดในน้ำเสียง เธอไม่เห็นฉัน ไม่เคยเห็นฉันเลย คำพูดของเขาทำให้ตำรวจต้องพิจารณาเรื่องราวในมุมที่แตกต่างออกไป เขาไม่เพียงแต่มีปัญหากับแอดีอาร์ในเรื่องความรัก แต่ยังมีความผิดปกติทางจิตใจที่อาจซ่อนอยู่ภายในเขามาตลอด เรื่องราวนี้เริ่มคลี่คลายเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยการควบคุมจนกลายเป็นการกระทำที่อันตราย และไม่สามารถย้อนกลับได้ ในห้องขังอเล็กพูดถึงภาพสุดท้ายที่เขามีจากแอดีอา ฉันยังเห็นหน้าของเธออยู่เลย เธอวิ่งหนีไป น้ำเสียงของเขาสั่นไหว แต่ฉันไม่ยอมให้ เธอไป การสอบสวนยิ่งทวีความซับซ้อนขึ้นทุกคำพูดของอเล็ก เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถบอกได้ว่า เป็นความรักหรือความเกลียดชัง แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นความรู้สึกที่นำไปสู่การตัดสินใจที่โหดร้าย ในขณะที่ตำรวจพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับการหายตัวไปของแอดีอาทุกอย่างก็เริ่มต้นชัดเจนขึ้นเมื่อพวกเขาพบร่องรอยของเธอในสถานที่ที่ห่างไกลออกไป มันเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีใครไปถึง สถานที่ที่ถูกทิ้งร้างและเต็มไปด้วยความมืด ที่นั่นเธอถูกพบในสภาพที่ไม่มีใครอยากจะจินตนาการถึง และในที่สุดการสอบสวนก็นำไปสู่การเปิดเผยเรื่องราวที่สยองขวัญที่สุด คำถามที่เหลือคือใครจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตของแอดีอา คำตอบนั้นคงไม่ใช่เพียงแค่คำสารภาพจากอเล็ก แต่มันคือความเจ็บปวดที่ยังคงติดอยู่ในหัวใจของทุกคนที่เกี่ยวข้อง และเมื่อเรื่องราวของแอดีอาถูกเปิดเผยออกมา มันก็ทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความมืดที่ซ่อนอยู่ภายในมนุษย์ ความมืดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา แต่สามารถสัมผัสได้จากทุกการกระทำ การเปิดเผยความจริงไม่เพียงแต่ทำให้โลกภายนอกสั่นสะเทือน แต่ยังทิ้งร่องรอยแห่งความเจ็บปวดไว้ในใจของผู้คนที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่อเล็กถูกพาตัวไปที่ศาลความรู้สึกที่เกิดขึ้นในห้องพิจารณาคดีนั้น เต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้ที่มาอยู่ในห้องนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวที่แผ่กระจายจากเขา คำสารภาพของเขาไม่ได้ทำให้ทุกอย่างหายไป มันเพียงแต่เปิดประตูไปสู่โลกที่ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ เสียงฝีเท้าของอเล็กในห้องพิจารณาคดีเหมือนการเดินผ่านฝันร้ายที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ทุกครั้งที่เขาพูดถึงแอดีอาสิ่งที่ตามมาคือความเงียบ ทุกคำพูดของเขาถูกจับจ้องด้วยความรังเกียจจากคนในห้อง พยานบางคนไม่สามารถระงับน้ำตาได้เมื่อพูดถึงแอดีอา พวกเขาจำเธอได้ในฐานะคนที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวัง ในตอนที่การพิจารณาคดีดำเนินไป ความรู้สึกของการสูญเสียก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ไม่มีใครสามารถบรรเทาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นได้ ในขณะที่ทนายของอเล็กพยายามที่จะทำให้การพิจารณาคดีดูเหมือนจะน่าสงสาร คำพูดของเขากลับถูกตอบกลับด้วยเสียงสะอื้นจากผู้ที่รักแอดีอา เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ จนกระทั่งคำตัดสินสุดท้ายถูกอ่านออกมา อเล็กถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่สำหรับแอดีอาความยุติธรรมไม่ได้หายไปแค่เพียงในห้องพิจารณาคดี มันยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่เคยรู้จักเธอ การสูญเสียครั้งนี้ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการฟังเสียงภายในตัวเอง แอดีอาไม่ได้เพียงแต่สูญเสียชีวิต แต่เธอเป็นสัญลักษณ์ของความมืดที่มนุษย์สามารถหลงไปได้ จากความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความหวังจนมันกลายเป็นกับดักที่ไม่สามารถหลุดพ้น การเดินทางของแอดีอาจจะจบลงแต่ผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นยังคงอยู่ในใจของผู้คนที่ยังคงตั้งคำถาม โลกใบนี้อาจจะเต็มไปด้วยความมืด แต่บางครั้งความจริงก็สามารถส่องสว่างออกมาได้แม้ในยามที่มันดูเหมือนจะสายเกินไป ในขณะที่ความยุติธรรมได้ถูกตัดสินในห้องพิจารณาคดีความรู้สึกของการสูญเสียยังคงไม่หายไปจากใจของคนที่รักแอดีอา การเผชิญหน้ากับความจริงไม่ใช่การจบเรื่องราว มันเป็นเพียงการเริ่มต้นของกระบวนการเยียวยา ครอบครัวของแอดีอา และเพื่อนๆของเธอยังคงต้องเผชิญกับการสูญเสียที่ไม่อาจบรรเทาได้ การที่เธอจากไปในวิธีที่โหดร้ายแบบนั้นทำให้ความทรงจำของเธอยังคงเจ็บปวดอยู่ในใจของทุกคนที่เคยรู้จัก ในขณะที่บางคนมองว่าความยุติธรรมได้ถูกทำให้ถูกต้องแล้ว แต่ก็มีบางคนที่รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ บางทีคำตัดสินนั้นอาจไม่สามารถชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ มันไม่ได้ทำให้แอดีอากลับมา หรือทำให้การสูญเสียของพวกเขาหายไป ในตอนท้ายของการเดินทางที่ยากลำบากนี้ การพูดถึงแอดีอาไม่ได้เป็นเพียงการรำลึกถึงเธอในแง่ดีหรือแง่ร้าย มันคือการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้ความมืดเหล่านั้นกลับมาอีกครั้งในชีวิตของคนอื่น แอดีอาคือคำเตือนที่ไม่ควรถูกลืม เธอเป็นสัญลักษณ์ของความเสี่ยงในความสัมพันธ์ที่ไม่เคยถูกมองเห็น เธอเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ สิ่งเดียวที่สามารถทำให้เรารู้สึกถึงความหวังได้ คือการต่อสู้เพื่อให้ความจริงได้รับการยอมรับ เพื่อให้ความยุติธรรมไม่เพียงแค่เป็นคำพูด แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ และตระหนักถึงค่าของชีวิต และบางทีแอดีอาอาจจะจากไป แต่เธอยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่รักเธอ ในแง่ดีที่เธอเคยเป็น และในแง่ความตวนใจที่เธอทิ้งไว้ แม้ว่าแอดีอาจจะจากไปแต่ความทรงจำของเธอยังคงติดอยู่ในใจของทุกคนที่เคยสัมผัสชีวิตของเธอ เธอเป็นตัวอย่างของการที่บางครั้งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคนที่อยู่ข้างเรากำลังซ่อนอะไรไว้ข้างใน ชีวิตของแอดีอาถูกพรากไปในช่วงเวลาที่เธอกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และในขณะที่การพิพากษาเสร็จสิ้น ความจริงกลับยังคงหลบซ่อนอยู่ในเงามืดบางประการ คำถามเกี่ยวกับจิตใจของอเล็กยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจน เขาหลงไหลในความคิดที่บิดเบี้ยวของเขา และในขณะที่การกระทำของเขาได้รับการลงโทษ คำถามใหญ่ยังคงอยู่ ทำไมคนที่ดูเหมือนจะมีความรักให้กับเธอกลับกลาย เป็นผู้ที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวดที่สุด แต่ชีวิตที่สูญเสียไปนั้น ไม่สามารถทำให้คำถามเหล่านี้ ได้รับคำตอบที่สมบูรณ์แบบ แอดีอาอาจจะไม่ได้กลับมา แต่เรื่องราวของเธอก็ยังคงสอนทุกคนให้ระมัดระวังในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะปกติ เพราะความมืดมักจะซ่อนตัวอยู่ในที่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ทันที มันสอนให้เราเข้าใจว่าในโลกนี้ บางครั้งความไว้วางใจสามารถนำไปสู่การทำลายได้ แต่ความมืดนั้นจะไม่สามารถลบล้างแสงสว่างที่แอดีอาทิ้งไว้ เพราะเธอไม่เพียงแค่เป็นผู้หญิงที่สูญเสียชีวิต เธอยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคน ว่าความจริงไม่เคยหายไปจากโลกนี้ และเมื่อความยุติธรรมได้รับการบังคับใช้ มันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ที่กำลังเผชิญกับความมืดในชีวิต อย่างน้อยก็เพื่อให้พวกเขารู้ว่า ทุกชีวิตมีค่า และไม่ควรถูกพรากไปอย่างไร้เหตุผล ในที่สุดการสูญเสียของแอดีอาไม่ได้แค่เป็นบทเรียนให้กับครอบครัว และเพื่อนๆของเธอ แต่ยังเป็นบทเรียนที่ทิ้งร่องรอยไว้ในสังคมทั้งหมด มันทำให้ทุกคนเริ่มตั้งคำถามกับมาตรการการดูแลตัวเอง และการปกป้องความปลอดภัยในความสัมพันธ์ ความจริงที่ว่าบางครั้งคนที่เราเชื่อใจมากที่สุดอาจกลายเป็นผู้ที่ทำร้ายเราได้ แอดีอาไม่เพียงแค่เป็นเหยื่อในคดีฆาตกรรมที่โหดร้าย เธอยังเป็นสัญลักษณ์ของการต้องตื่นตัวในทุกความสัมพันธ์ เธอได้กลายเป็นเรื่องเตือนใจในชุมชน และในใจของผู้คนที่รู้จักเธอ และถึงแม้เธอจะจากไปในวิธีที่น่าเศร้า เธอก็ยังคงมีอิทธิพลอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราเห็น และเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีอำนาจควบคุม เพราะในบางครั้งความรักและการควบคุมไม่ได้ต่างกันมากนัก บางทีเราอาจคิดว่าเราสามารถมองข้ามสัญญาณที่ชัดเจนได้ แต่เรื่องราวของแอดีอากไลเป็นคำเตือนที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป และแม้ในวันที่ความยุติธรรมได้รับการบังคับใช้ มันยังไม่อาจชดเชยการสูญเสียที่เกิดขึ้น การเดินทางของแอดีอาได้หยุดลง แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียของเธอจะยังคงอยู่ มันจะช่วยให้คนอื่นๆระมัดระวัง และใส่ใจมากขึ้นในความสัมพันธ์ของตัวเอง เพราะในโลกนี้ความมืดอาจมาในหลายรูปแบบ แต่แสงสว่างของความจริงสามารถทำให้เราเห็นทางออก และแอดีอาก็จะยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่รักเธอ ในทุกการตัดสินใจที่เราทำเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เรารัก เธอเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งไม่ควรสร้างความเจ็บปวด แต่ควรให้การสนับสนุนและความรักที่แท้จริง แม้ว่าแอดีอาจะไม่ได้กลับมา แต่เธอก็ยังมีชีวิตอยู่ในเรื่องราวที่เราเล่าต่อไป เพื่อให้โลกไม่ลืมความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืด แม้ว่าแอดีอาจะไม่สามารถกลับมาได้ความทรงจำของเธอ ก็ยังคงอยู่ในใจของผู้คนที่รู้จักเธอ เธอไม่เพียงแค่เป็นเหยื่อในคดีฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญ แต่เธอเป็นคนที่ทำให้ทุกคนต้องถามตัวเองว่า เราเห็นอะไรในคนที่อยู่รอบตัวเรา ความเชื่อใจและการมองข้ามสัญญาณอันตรายที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ไม่เคยเป็นเรื่องง่ายที่จะมองเห็นอย่างชัดเจน แอดีอาร์ทำให้เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการสังเกตพฤติกรรม และการตั้งคำถามในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัย เธอเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยชีวิตและความหวัง แต่การสูญเสียของเธอกลับทำให้เราต้องหยุดคิด การให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกๆความสัมพันธ์ และมันทำให้เราทุกคนต้องระมัดระวังมากขึ้นในการมองหาสัญญาณเตือนภัยที่อาจแฝงอยู่ ในขณะที่ แอดีอาร์ ไม่ได้มีโอกาสในการพูดเรื่องนี้เอง แต่การเสียสละของเธอได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในสังคม คำถามที่เคยเงียบงันตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างเปิดเผย การต่อสู้เพื่อให้ความจริงได้รับการเปิดเผยไม่ใช่แค่เรื่องของคดีนี้ แต่มันกลายเป็นการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของทุกคนในความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย และมีความเคารพ แม้ว่า แอดีอาร์ จะไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกต่อไป แต่เธอยังคงมีอิทธิพลในการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราเข้าใจ และจัดการกับความสัมพันธ์ การเตือนให้ทุกคนระมัดระวังในสิ่งที่เกิดขึ้นในที่มืด และในขณะที่เวลาผ่านไป แอดีอาร์ จะยังคงเป็นแรงบันดาลใจในการทำให้โลกนี้ เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยขึ้นสำหรับทุกคน เรื่องราวของเธอยังคงจะเป็นเครื่องเตือนใจว่า ทุกชีวิตมีค่า และไม่มีใครควรถูกปฏิเสธจากการได้รับความรัก และความเคารพที่แท้จริง โลกอาจจะเต็มไปด้วยความมืดในบางครั้ง แต่แสงสว่างจากความจริง และความยุติธรรมจะส่องทางให้เราเดินต่อไป การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าแอดีอาจจะจากไปแล้ว แต่โลกของเธอยังคงมีเสียงสะท้อนที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ในทุกๆวันทุกคำพูดทุกการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ และการเคารพซึ่งกันและกัน มันกลับไปที่ แอดีอาร์ และคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจน ทำไมถึงเกิดขึ้นกับเธอ ผู้คนเริ่มที่จะตั้งคำถามถึงลักษณะของความสัมพันธ์ที่เคยถูกมองข้าม ในสังคมที่มักจะมองไปที่ภายนอกความรัก และความห่วงใยอาจถูกตีความผิดได้ง่ายๆ แอดีอาร์ไม่เพียงแต่ถูกพรากไปจากครอบครัว และเพื่อนๆของเธอ เธอยังถูกพรากไปจากความฝันที่เธอเคยมี แต่แม้ว่าความฝันของเธอจะไม่สามารถเป็นจริงได้ สิ่งที่เธอทิ้งไว้ในโลกนี้ กลับเป็นบทเรียนที่สำคัญ สำหรับทุกคนที่กำลังต่อสู้ เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยในความสัมพันธ์ แอดีอาร์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่การก้าวผ่านความเจ็บปวดไม่ได้ทำให้เธอกลับคืนมา มันทำให้เราทุกคนได้ตระหนักถึงพลังของการพูดออกมา และการฟังเสียงของตัวเองในทุกๆความสัมพันธ์ เธอเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนมองลึกเข้าไปในตัวเอง เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ตกอยู่ในกับดักที่อาจทำลายเราได้ และเมื่อเวลาผ่านไป คำถามที่เคยถูกซ่อนไว้ในเงามืดก็เริ่มที่จะถูกเปิดเผย เราทุกคนเริ่มที่จะรู้จักแค่ความจริง และจากความจริงนั้นเราจะสามารถทำให้โลกนี้ปลอดภัยขึ้นสำหรับทุกคน แอดีอาอาจจะจากไป แต่เธอไม่ได้หายไปจากความทรงจำ เธอยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคนที่เคยรักเธอ ในความทรงจำของพวกเขา และในทุกๆการตัดสินใจที่เราทำเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตของเรา สิ่งที่เธอทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่มันคือความจำเป็นที่เราต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ทุกคนสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความเคารพและความปลอดภัย เมื่อเวลาผ่านไปความทรงจำของ แอดีอา ค่อยๆกลายเป็นพลังที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคม การเสียสละของเธอไม่ใช่แค่การสูญเสียชีวิต แต่มันคือการกระตุ้นให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องตัวเองในความสัมพันธ์ และการตั้งคำถามเมื่อบางสิ่งดูเหมือนจะไม่ถูกต้อง ในที่สุด แอดีอา ได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจที่ยิ่งใหญ่ ให้เรารู้ว่าไม่มีใครควรถูกทำร้ายในความสัมพันธ์ และไม่มีใครควรต้องเผชิญกับความมืดที่ถูกซ่อนอยู่ในคำพูดหรือการกระทำของคนที่เชื่อใจ คำถามที่ไม่มีคำตอบยังคงอยู่ แต่การกระทำของผู้คนที่รัก แอดีอา การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ทำให้แสงสว่างเริ่มส่องทาง และแม้ว่าเธอจะไม่ได้กลับมา แต่อิทธิพลของเธอยังคงอยู่ในโลกนี้ เธอได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองความสัมพันธ์ และให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัย และความเคารพในทุกๆการเชื่อมต่อ ในขณะที่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นยังคงฝังลึกในใจของผู้ที่รู้จักเธอ แอดีอา ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ในโลกที่ไม่สมบูรณ์ แต่ยังคงเต็มไปด้วยความสามารถในการเปลี่ยนแปลง เมื่อทุกคนสามารถยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม และร่วมมือกันสร้างโลกที่ปลอดภัยสำหรับทุกชีวิต โลกใบนี้อาจจะไม่สมบูรณ์ แต่มันจะดีกว่า เพราะการกระทำของ แอดีอา ทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของชีวิต และการที่เราไม่ควรปล่อยให้ความมืดปกคลุมความรักที่แท้จริง แอดีอา อาจจากไปแล้ว แต่เธอจะไม่ถูกลืม เธอจะอยู่ในทุกการกระทำที่เราทำเพื่อความยุติธรรม และในทุกการตัดสินใจที่เราทำเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เรารัก